สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาบอกวิธีการแก้ปัญหาของต้นมะเดื่อนะ กิ่งมะเดื่อที่เรามาชำเนี่ย ทุกคนถ้าเป็นมือใหม่ทุกคนจะเคยเจอปัญหานี้แน่นอนนะคะ ปัญหาที่ว่าออกราก แต่ใบเขาไม่ออกค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ LDA นะคะเนี่ยค่ะ ออกรากเต็มเลยค่ะ ค่ะ แต่ปัญหาคือใบไม่แตกนะคะ ทีนี้ ได้ทำการลองย้ายดูแล้วนะคะ มีอยู่พันธุ์หนึ่งที่พวกเราย้ายลงค่ะเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ออสเตรเลียนะคะ ปัญหาเหมือนกันคือรากเต็มแก้วเลยค่ะ ไม่ยอมแตกใบ ทีนี้ก็เลยเอามาลงดินนะคะ ปรากฏว่า1อาทิตย์ผ่านไปนะคะ นี่ค่ะ เขาแตกยอดออกมาแล้วนะคะ ยอดสีเขียวเล็กๆออกมาแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมกับรากนะคะ รากเต็มกระถางเลยค่ะเนี่ยค่ะ รากออกมาเต็มเลยนะคะ เท่าที่เนี่ยค่ะ แสดงว่าในแก้วเราค่ะ มันไม่มีสารอาหารนะคะ มันมีแค่ขุยมะพร้าวนะคะ ทีนี้พอเราเอามาลงดิน รากเขาอาจจะได้แบบดูดซับดูดซึมสารอาหารเข้าไปค่ะ แล้วก็เกิดการแตกยอดแตกใบออกมานะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ที่รับชม ถ้าของใครมีปัญหานี้ลองเอามาลงดินดูนะคะ คิดว่าได้ผลเลยค่ะ เพราะว่าทำมาหลายกระถางแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ย้ายบางครั้งเนี่ย เคยมีเหมือนกันนะคะ ที่ว่าไม่ย้ายใบไม่แตกอยู่ๆตายเลยค่ะ ก็เลยลองเอามาลงดินดู ปรากฏว่าแตกดีเลยค่ะ ให้เพื่อนๆลองไปพิจารณาทำตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ